เป็นอีกหนึ่งชัยชนะที่แฟนผีหลายๆคนนั้นก็อยากจะตั้งคำถามต่อรูเบน อาโมริมนะครับหลังจากที่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้น manchesterunited ต้องกระเสือกกระสนนะครับกับการทำได้เพียงแค่เฉือนเอาชนะทางด้านของอิปสวิชทาวน์ทีมที่อยู่โซนล่างนะครับโซนท้ายตารางแล้วก็เป็นทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นนะครับด้วยสกอร์สามประตูต่อสองแต่ทว่ามีหลากหลายประเด็นที่ต้องบอกว่าโอ้โหอยากจะตั้งคำถามแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ตัวของรูเบน อาโมริมอย่างหนักเลยนั่นเองนะครับไปดูเรื่องราวนะครับของการจัดทัพกันบ้างนะครับหลากหลายคนเนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าโอ้โหฟอร์มการเล่นของลาสมุทฮอยลุนในช่วงระยะที่ผ่านมานะครับก็หวังว่าจะได้มีการถูกถอดออกเสียทีนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่าตัวของรูเบน อาโมริมนั้นก็ยังคงไว้วางใจนะครับให้กองหน้าทีมชาติเดนมาร์กที่ปืนฝืดนะครับมากมายเนี่ยปืนฝืดมาตลอดเนี่ยก็ยังได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องแล้วก็ให้ทางด้านของชิโดโอดิมาตินนะครับที่ได้ลงสนามในเกมนัดก่อนนะครับแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีกว่าเจ้าตัวนะครับก็ให้ลงสนามเป็นอ่าเป็นอ่าเขาเรียกนั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนนั่นเองนะครับส่วนอีกแกนหนึ่งนะครับที่ผมโอ้โหวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งขึ้นคำว่า hashtag out อาโมริม out เป็นที่อ่า hashtag อาโมริม out เป็นทางการเนี่ยแหละครับก็คือเรื่องของการใช้งานดิโก้ดาโลนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูจากหลายๆเกมแล้วเนี่ยจะได้เห็นว่าทางฝั่งของอาโมริมเนี่ยก็คือใช้งานอาดาโลเนี่ยเพื่อเป็นแกนนะครับผมในการสร้างทีมแล้วเราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหวิธีการเล่นต่างๆนานาเนี่ยใช้ไม่ได้เลยนั่นเองนะครับเริ่มก่อนเริ่มเกมนะครับมีประเด็นที่น่าสนใจที่ผมเขียนวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดว่าทีมทีมหนึ่งนะครับถ้าหากว่าอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยก็ต้องมีผู้นำสนามที่ดีโดยผู้นำสนามเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ไว้วางใจได้ก็ต้องเป็นคนที่เก่งประมาณหนึ่งไม่จำเป็นต้องสวมปลอกแขนกัปตันทีมก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าหลายๆทีมเนี่ยกัปตันทีมก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ถ้าคนที่คอยปลุกเร้าเพื่อนนะครับผมคอยวากเพื่อนให้กำลังใจเพื่อนก็จะเป็นอีกหนึ่งแกนนำแล้วก็เป็นแกนสำคัญนะครับของทีมของทีมทีมนั้นนั่นเองนะครับแต่ปรากฏว่านะครับสิ่งที่ตั้งข้อสังเกตมาหลายๆ ครั้งเนี่ยนะครับก็คือการได้เห็นดีโก้ดาโลเป็นคนปลุกเร้าเป็นคนวากเพื่อนก่อนที่จะลงสนามนั่นเองนี่คือสิ่งที่กล้าพูดตรงๆว่ามันคือความตกต่ำของ manchesterunited อย่างแท้จริงหลังจากที่รูเบน อาโมริมนั้นเป็นคนที่ให้มอบหมายนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนมอบหมายตำแหน่งนี้นะครับให้กับคนที่เป็นคนบ้านเดียวกันนั่นเองนะครับซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมบอกเลยว่าบางคนบอกว่าอันมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมบอกเลยว่านี่คือเรื่องใหญ่เรื่องที่ใหญ่มากๆนะครับกับการที่คุณให้นักเตะกระจอกกระจอกคนนึงเนี่ยนะครับเป็นคนที่ปลุกเร้าเพื่อนคุณลองคิดสภาพดูนะครับว่าคนที่เป็นคนนักเตะที่แบบมีแต่ก่อความผิดพลาดเล่นบอลก็ไม่ได้เรื่องนะครับผมแต่เป็นคนปลุกเร้านะครับทีมที่นักเตะที่อ่ะคนนึงก็เป็นถึงขั้นทีมชาติอังกฤษใช่ไหมอีกคนก็เคยเป็นอันดับอดีตกัปตันทีมอีกคนนึงเป็น นักเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ก็ดีหรือหลายๆคนเนี่ยอย่างเช่นอ่ามานูเอลอูกาเต้เนี่ยก็เป็นระดับนักเตะทีมชาติอุรุกวัยนะครับตอนนี้กำลังคั่วฟุตบอลโลกสนุกสนานเลยเนี่ยแต่คุณให้นักเตะดาดๆเนี่ยมาเป็นคนปลุกเร้าเนี่ยแค่นี้แหละครับนั่นคือสิ่งที่ตกต่ำที่สุดนับตั้งแต่ดู manchesterunited มาแล้วนะครับนี่คือจุดหนึ่งที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์รูเบนอาโมริมอย่างหนักนะครับนอกจากการจัดทัพแล้วคือคุณเนี่ยเลือกที่รักมักที่ชังและก็เลือกที่จะใช้นักเตะที่ต้องบอกว่าโค้ชโค้ชคนแรกอย่างโอเลกุนนาโซชายังไม่เอาเลยแล้วก็ทำผลงานไม่ได้เรื่องมาตั้งแต่ในยุคของเทนฮากแต่เพราะเพียงแค่ว่าเป็นคนบ้านเดียวกันคุณเลยไว้วางใจนี่คือสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดนี่คือสิ่งที่รูเบนอาโมริมต้องรับผิดชอบอย่างแรกเลยนะครับเริ่มเกมมาต้องบอกเลยว่าฟุตบอลแทบไม่มีอะไรเลยนะครับเกมรุกของอิปสวิชทาวน์เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าก็ค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็หวังพึ่งเพียงแค่เลียมดีแลบคนเดียวเท่านั้นเองส่วนเกมรับไม่ได้มีอะไรส่วนเรื่องที่เสียประตูแรกนะครับต้องบอกตรงๆว่าโอ้โหเป็นความสื่อสารแล้วก็เป็นความเขาเรียกว่าครบสูตรของความโง่เง่านะครับเสียเร็วเสียง่ายนะครับแล้วก็โอ้โหไม่รู้จะพูดสาธยายคำไหนเลยโอเคแพทริกดอกูต้องรับผิดชอบส่วนหนึ่งนะครับกับการคืนหลังไม่ดีแบบนั้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณดูจากจังหวะฟุตบอลคุณจะเข้าใจว่าเฮ้ยแพทริกดอกูเนี่ยคือวิ่งไปแล้วก็ได้บอลก่อนแล้วนะครับแล้วก็นั่นจังหวะนั้นเหลี่ยมมันมีแค่เหลี่ยมเดียวก็คือการคืนหลังให้ผู้รักษาประตูนั่นแหละครับนั่นคือการตั้งคำถามว่าทำไมอันเดโอนาถึงต้องวิ่งออกมาด้วยไม่เข้าใจเหมือนกันอันนี้เป็นช็อตที่ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมต้องวิ่งออกมาทั้งทั้งที่ตำแหน่งของคุณเนี่ยถ้ายืนอยู่ตรงปากประตูอ่ะคุณได้เปรียบในการได้ฟุตบอลแล้วแล้วมันจะทำให้เพื่อนมีทางเลือกในการเลือกจ่ายโอเคทางเลือกของเซนเตอร์แบ็กทางอีกฝั่งหนึ่งก็คือมีทั้ง มีทั้งแม็กควายมีทั้งเดลิกอ่ะอยู่เพียงแต่ว่าแต่ประเด็นตรงตรงนั้นน่ะมันโดนบีบมุมไปที่เรียบร้อยแล้วถูกไหมคือวิถีที่มันวิ่งไปอ่ะดอกูวิ่งไปยังไงวิถีบอลมันคือการคืนหลังส่งผู้รักษาประตูอยู่แล้วอ่ะแล้วใครมันจะไปมองเห็นถูกไหมแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมโอนาต้องวิ่งมาถูกไหมดอกูก็เลยต้องจ่ายจังหวะนั้นแล้วโอนาก็เหวอซะงั้นนั่นคือคำถามว่าแล้วจะออกมาทำไมจังหวะนี้คือจะออกมาทำไมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับแต่ประเด็นของโอนาเนี่ยอันนี้ต้องพูดตรงว่าแฟนผีเนี่ยต้องเขาเรียกว่าต้องทนทำใจนะครับยอมรับสภาพเพราะว่าณเวลานี้ทีมไม่มีผู้รักษาประตูเหลือเลยนอกจากดาวรุ่งนะครับซึ่งก็ต้องพูดตรงๆว่าถ้าเป็นโค้ชก็คงไม่กล้าที่จะส่งดาวรุ่งลงสนามแน่ๆนะครับเป็นใครก็ใครก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าถือว่าเป็นตำแหน่งที่ถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์แล้วก็มันอาจจะทำลายอาชีพนักฟุตบอลคนหนึ่งได้ก็ก็เป็นได้สมมติใช้ดาวรุ่งลงสนามมาก็อาจจะแบบโหสติสตางแตกก็เป็นได้ดังนั้นอันนี้จุดเนี้ยเข้าใจเพราะว่าผู้รักษาประตูมือสองกับมือสามนะครับทั้งอัลไทบายินดีแล้วก็ทอมฮีตันมีปัญหาการบาดเจ็บมันก็เลยต้องใช้อันเดโอนาก็เลยเป็นสิ่งที่แฟนผีต้องทนทุกข์ทรมานต่อไปนั่นเองนะครับโอเคพอได้ประตูขึ้นนำ พอได้พอตามหลังเสร็จแล้วปุ๊บปุ๊บเราก็อ่ะตามตีอ่ะตามตีเสมอแล้วก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นจังหวะเขาเรียกว่ายอดเยี่ยมทั้งสามประตูเลยนะที่จริงไม่ใช่แค่สองประตูนะครับก็เป็นจังหวะทั้งสามประตูก็คือมาจากลูก set piece จากตอนแรกเนี่ยเมื่อฤดูกาลก่อนนะครับในยุคของเอริกเทนฮากเนี่ยเรื่องของลูก set piece เนี่ยเราเนี่ยห่วยมากๆทั้งการป้องกันแล้วก็การเข้าทำนะครับแต่เรือมาฤดูกาลเนี่ยพอในยุคของรูเบน อโมริมอ่ะสิ่งหนึ่งที่มันดูดีขึ้นแล้วได้เห็นได้ชัดจากเกมนัดก่อนแล้วด้วยก็คือโอเคเรื่องการป้องกันลูกตั้งเตะห่วยแตกเหมือนเดิมแต่อย่างน้อยๆการเข้าทำในลูกตั้งเตะดีขึ้นแล้วเมื่อวานเนี่ยก็คือได้ถึงสามประตูด้วยกันนะครับอ่ะบวกกับคู่แข่งอย่างอิปสวิชทาวน์ก็บอกพูดตรงว่าหมูหมูตู้เอามากนะครับผมดังนั้นอ่ะที่จะชนะในเกมนั้นเนี่ยนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกประหลาดแต่อย่างใดไม่ชนะนั่นแหละสิบแปดนะครับอ่ะประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของจุดอ่ะเรื่องของใบแดงนะครับผมของแพทริกดอกูที่จังหวะนั้นเอาพูดตรงว่าเป็นจังหวะฟุตบอลผมมองว่าแพทริกดอกูอ่ะไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้วนะครับกับการเข้าชาร์จอ่าโอมารีฮัตชินสันนะครับกับเข้าชาร์จตรงนั้นแต่นั่นแหละมันเป็นวิธีที่ขึ้นขาสูงมันยกขาสูงเพื่อที่จะไปเหยียบบอลนะครับแล้วก็บอลมันก็ปริ้นใช่ไหมบอลมันปริ้นมาขามันปริ้นแล้วก็ไปโดนหน้าแข้งซึ่งต้องบอกตรงๆมันเป็นจังหวะที่อันตรายมากๆนะครับอันนั้นก็สมควรโดนใบแดงนั่นเองเพียงแต่ว่าหลังจากที่โดนใบแดงเนี่ยแหละครับการแก้เกมของรูเบน อโมริมที่ต้องบอกว่าโอ้โหเป็นความเอ๊ะสุดๆนะครับกับการถอดอาเลโดกานาโชออกจากสนามแล้วส่งนุสแซมมัสลาวีนะครับเพราะอะไรเพราะคุณก็รู้อยู่แล้วว่าการขึ้นเกมเนี่ยในเกมนัดนี้ในช่วงครึ่งเวลาแรกเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เห็นอยู่นะครับมีมี stat ให้เห็นมีกราฟิกให้เห็นอยู่ถ้าใครได้ดูถ่ายทอดสดก็จะเห็นอยู่ว่าคือทีมของเราเนี่ยขึ้นฝั่งซ้ายมากกว่าฝั่งขวาฝั่งขวาแทบจะไม่ขึ้นเลยนะครับเพราะว่าคือนั่นแหละพอฝั่งขวามันไม่ขึ้นมันก็ตั้งคำถามว่าแล้วมึงจะส่งเดียโก้ดาโลหาพ่องเหรอใช่ไหมมันก็มันก็แอบสงสัยเหมือนกันนะอ่ะพอขึ้นฝั่งซ้ายมากๆโอเคเข้าใจแพทริกดอกูโดนใบแดงแล้วมันก็ต้องแก้เกมนะครับแต่การแก้เกมอย่างน้อยถ้าคุณให้กานาโชอยู่ต่ออ่ะเออผมบอกเลยว่ากานาโชก็ยังมีเขาเรียกว่ามีความสามารถเฉพาะตัวไปแล้วก็เป็นนักเตะเพียงคนเดียวที่เลี้ยงกินตัวแล้วก็คุกคามคู่แข่งได้มากที่สุดแต่แต่ถ้าว่าคุณเลือกที่จะถอดออกแล้วก็ให้สองตัวกองหน้าสองตัวบาทที่ไม่มีปัญญาทำอะไรเลยทั้งจอร์โชเซซี่แล้วก็ลาสมุทฮอยลุนยิ่งเคสของลาสมุทฮอยลุนเอาจริงได้บอลกี่ครั้งเอาแค่ครึ่งหลังอ่ะเอาแค่ครึ่งแรกอ่ะได้บอลกี่ครั้งนะครับแต่คุณให้ยืนให้ยืนอยู่ต่อนะครับด้วยเหตุผลหลังจบเกมเขาบอกว่าด้วยเหตุผลที่ว่าต้องการใช้ความสูงเล่นลูก set piece ซึ่งลูก set piece มันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับก็เลยแบบเป็นตั้งการตั้งคำถามมากมายมากว่าเฮ้ยคุณยังแบบถอดกานาโชนะครับซึ่งเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับก็มีช่วงหนึ่งที่กานาโชเนี่ยถูก drop ใช่ไหมครับซึ่งกานาโชเนี่ยเอาจริงว่าเขาก็เป็นหนึ่งเป็นหนึ่งในนักเตะที่เล่นมีผิดพลาดอยู่แล้วซึ่งนักเตะแมนยูไนเต็ดทุกคนไม่มีใครเล่นดีสม่ำเสมอนะครับซึ่งเขาก็เคยให้เหตุผลว่าการ drop กานาโชเนี่ยก็เพื่อที่จะเรียกความกระหายเขาใช้คำนี้นะครับว่าเพื่อที่ให้เรียกความกระหายได้ลงสนามเป็นตัวจริงมาจะได้เพิ่มความกระหายทำผลงานได้ดีแต่มึงไม่เคยคิดจะ drop เดียโก้ดาโลกับลาสมุทฮอยลุนเลย นะครับยิ่งเคสของลาสมุทฮอยลูเนี่ยระยะหลังตะบี้ตะบันใช้ตลอดด้วยนะฮะแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนตัวถอดออกตลอดตลอดเวลาก็ตามแต่เล่นไม่ครบชั่วโมงก็ตามแต่แต่คุณไม่เคยใช้คำว่ากระหายกับนักเตะพวกนี้หรือดีโก้ดาโลที่แม่งแทบจะการันตีตัวจริงเลยไม่ต้องบอกว่านักเตะเจ็บนะครับไม่ต้องบอกอ้างว่าต้อง squad team อะไรต่างๆนานานะครับแพทริกดอกูมีแล้วซื้อมาใหม่แล้วทางขวาใช้นุสแซมัสซาวีก็ได้นะฮะก็ยังใช้ดาโลต่อไปนะฮะอ่ะพอถอดกานาโชนะครับผมก็นั่นแหละควายต่อควายควายควายเท่านั้นเลยประตูตีเสมอนะครับประตูตีเสมอเป็นประตูที่ใช้คำว่า แม่งโทษสองคนนี้ได้เลยก็คือดีโก้ดาโลกับอันเดโอนาน่านะครับทำไมโทษดาโลก่อนดาโลถูกโยกไปเล่นวิงแบ็กซ้ายนะครับแล้วคุณก็เห็นเลยว่าจังหวะที่จังหวะจังหวะที่ใครเป็นคนเปิดอะฝั่งของอิปสวิชเป็นคนเปิดอะผมจำไม่ได้ว่าใครเป็นคนเปิดนะก็คือมันง่ายมากๆอะคือคุณเห็นแล้วว่าคนที่ประกบตัวนะครับคนที่ประกบตัวอ่าก็เป็นอันนี้พิโลจีนอ่าเป็นพิโลจีนนะครับเป็นพิโลจีนเนี่ยพิโลจีนเนี่ย ลากบอลง่ายมากอะแล้วคุณเห็นช่องว่างไหมคุณเห็นช่องว่างการประกบของดีโก้ดาโลไหมนะครับคือแม่งไม่เข้าประกบคือคุณปล่อยให้แบบเปิดง่ายๆอ่ะนะครับเปิดง่ายๆเปิดง่ายไม่ว่าประตูแม่งโง่กว่านะครับประตูแม่งโง่กว่าอีกคืออะไรคือคุณจะบอกว่าเฮ้ยช็อตนั้นอ่ะจังหวะนั้นมันมีพวกอาดัตเดลิกหรือว่าแม็กควายยืนอยู่ใช่ไหมมันอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันอาจจะเสียจังหวะเสียอะไรก็ตามแต่แต่ปฏิกิริยาคุณต่ำมากแล้วคุณกระโดดอยู่กับที่นั่นคือสิ่งมึงคือมึงกระโดดมึงกระโดดอยู่กับที่นั่นคือสิ่งที่บอกเลยว่าเห็นเป็นภาพที่เห็นเป็นประจำของโอนาผมบอกเลยว่าพอพอนะครับถ้าเกิดว่าเราเคยคุยกันว่าเรื่องของการเสริมทัพว่า priority แรกเนี่ยมันควรจะเป็นตำแหน่งอื่นผมบอกเลยว่าผู้รักษาประตูต้องตำแหน่งแรก ถ้าคุณอยากจะไปได้ไกลผู้รักษาประตูคุณต้องเปลี่ยนทันทีในช่วงซัมเมอร์นี้ผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งเดียวที่ manchesterunited ต้องทำรวมไปถึงดีโก้ดาโลถ้าคุณยังคงใช้งานอยู่ก็อโมริมเอาต่อไปนะครับพอพูดถึงทั้งความผิดพลาดของอันเดโอนาอันนี้เราพูดกันเยอะแล้วมาพูดถึงความผิดพลาดของดีโก้ดาโลดีกว่านะครับดีโก้ดาโลไม่ได้ผิดพลาดแค่ประตูที่ สองสอง เท่านั้นนะครับมันมีข้อผิดพลาดมาตั้งแต่ช่วงต้นเกมแล้วจ่ายบอลให้เพื่อนไม่ได้เปรียบแล้วมันมีช็อตหนึ่งนะครับกำลังทำเกมรุกอยู่ดีๆไทยจำกันได้บ้างอยู่ที่ประมาณนาทีที่สิบกว่าๆถึงยี่สิบประมาณเนี้ยนะครับเกมรุกอยู่ดีๆนะครับบอลดีโก้ได้ได้ดีโก้ดาโลได้ทางฝั่งขวาแล้วก็ตัดเข้าในมาคืนหลังไปให้บูโน่บูโน่กลายว่าจ่ายย้อนหลังบูโน่แล้วก็กลายเป็นเกมบุกของอิปสวิชแล้วมันทำแบบนี้มาหลายต่อหลายเกมแล้วนะครับแล้วเกมรับเกมรับรั่วมากนะครับนั่นคือสิ่งที่แม่งไม่เข้าใจอโมริมเลยอันนี้ผมบอกเลยว่าตอนนี้อโมริมอ่ะของผมอ่ะขาดกันเรียบร้อยแล้วนะขาดสะบั้นแล้วนะเออคือคือผมมองว่าตอนนี้อโมริมอ่ะมันดื้อแพ่งเกินไปกับการใช้งานไอ้เนี่ยไอ้ดีโก้ดาโลเนี่ยเป็นแกนในการสร้างทีมนะครับแต่ผมก็เคยบอกแล้วว่าเออแต่ดาโลเนี่ยมันถือว่ามันเป็นนักเตะวาสนาดีนะครับโอเคสภาพร่างกายมันดีแม่งไม่เจ็บไม่ป่วยไม่หาเลยเลยใช่ไหมแต่ คนอื่นๆนะครับต้องมาเจ็บอามาต้องเจ็บใช่ไหมล่าสุดดอกูก็ติดโทษแบนต้องโดนใบแดงอีกอาจจะโดนสามเกมด้วยนะครับเพราะว่าเป็น direct direct red card ด้วยอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องบอกมันก็เลยบอกว่าเออมึงก็เป็นนักเตะที่บุญพาวาสนาโสมพี่แต่ว่าฟุตบอลมันมีร้อยแปดพันเก้าครับอย่างที่บอกไปฟุตบอลมันมีร้อยแปดพันเก้าวิธีการในการทำทีมคุณจะใช้หลังสามก็ได้ไม่มีใครว่านะครับคุณจะใช้หลังสามก็ได้เพียงแต่ว่าคุณนะพยายามจงใจที่จะใช้ดีโก้ดาโลในการสร้างทีมมาโดยตลอดตั้งแต่เกมนัดแรกของคุณจนถึงวันนี้นี่คือสิ่งที่มองเห็นมาโดยตลอดนะครับชัยชนะสามประตูต่อสองกับความกระท่อนกระแท่นเจอกับเจอทีมจากโซนสีแดงฟอร์มการเล่นแบบนี้พูดตรงๆว่าเหี้ยมากนะครับเหี้ยมากแล้วก็อาโมริมก็เหี้ยมากด้วยผมพูดตรงๆเลยว่าตอนนี้อาโมริมเอาเต็มตัวนะครับไม่ต้องให้เวลาโอเคว่าเข้าใจว่าตอนนี้ manutd เนี่ยไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะปลดโค้ชออกได้นะครับแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าผมอยากจะส่งสารไปถึงที่อังกฤษได้อะผมอยากให้อาโมริมแสดงความแมนเลยแสดงความแมนรับผิดชอบละลาออกซะไม่ต้องรอเงินชดเชยนะครับเพราะอะไรเพราะผมบอกเลยว่าคือคุณอ่ะสร้างทีมสร้างได้ผมมาให้โอกาสมาโดยตลอดผมดูมาทุกเกมนะครับทรงการเล่นเหมือนจะดีกว่าเทนฮากแต่สุดท้ายมันกลายเป็นดีแตกและคุณก็ยังตะบี้ตะบันใช้นักเตะคนที่เป็นบ้านเดียวกันนั่นคือสิ่งที่อาโมริมต้องรับผิดชอบนะครับชนะเกมนัดนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นชัยชนะที่กระท่อนกระแท่นกระเสือกกระสนชิบหายนะฮะแต่เกมนัดต่อไปอ่ะก็ผมบอกแล้วเหมือนเดิมนะครับมันก็ยังเหมือนเดิมเชื่อเหอะนะฮะเกมเดี๋ยวเกมต่อไปเจอกับฟูลแลมใน เอฟ เอ ครับเข้ารอบได้ก็โชคดีแต่โอกาสตกรอบก็สูงนะฮะเพราะว่าคุณยังใช้วิธีการเล่นแบบนี้คุณยังอ่าเขาเรียกว่าตะบี้ตะบันใช้นักเตะที่ไร้คุณภาพอยู่ตลอดเวลานะครับเข้าใจนักเตะมันไม่มีนักเตะที่เป็นของคุณเลยอาจจะมีแค่แพทริกดอกูนั่นคือคนเดียวที่เป็นที่อยู่ในสถานะของนักเตะคุณที่เพิ่งซื้อเข้ามานะครับแต่คุณภาพนักเตะเอาพูดจริงถ้าตามเนื้อผ้ามันห่วยเหรอโอเคเข้าใจคุณภาพนักเตะหลายๆคนมันห่วยกองหน้าแม่งห่วยนะครับแต่คุณก็มีนักเตะดาวรุ่งก็ใช้สินะครับในเมื่อฤดูกาลตอนนี้มันไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับไปตั้งเป้าอยู่ที่ยูโรป้าลีกดีกว่าใช่ไหมนะครับแล้วคือคุณก็ใช้จังเลยดีโก้ดาโลอะไรก็ดาโลดาโลดาโลแล้วคุณเห็นไหมอะช็อตผิดพลาดอะผิดพลาดมากที่สุดในทีมด้วยซ้ำไปพอๆกับโอนาน่าแต่โอนาน่าผิดพลาดมันคือเสียประตูมันคือมันคือผู้รักษาประตูนะครับแต่หลายๆช็อตเนี่ยของดาโลผมว่าผิดพลาดมากกว่าโอนาน่าด้วยนะครับเพียงแต่ว่ามันมีเพื่อนร่วมทีมที่มาช่วยแต่คุณดันไม่เคยที่คิดจะ drop ไม่เคยคิดจะเหี้ยอะไรเลยกับไอ้เหี้ยเนี่ยนะครับจบกันกับ อโมริมผมบอกเลยว่าแค่ประเด็นเดียวเท่านั้นผมพูดมาเสมอนะครับว่าอย่างน้อยโค้ชต้องให้เวลาทำงานหนึ่งปีถ้าเกิดว่าคุณให้เวลาเทนฮากสามตลาดสี่ตลาดห้าตลาดคุณก็ต้องให้เขาอย่างต่ำๆสามตลาดไม่รวมตลาดนี้นะครับของรูเบนอโมริมแต่นั่นแหละครับอย่างที่บอกไปว่ามึงดื้อในเกินไปนะครับมึงเหี้ยเกินไปกับการใช้ไอ้เหี้ยนั่นน่ะนะครับจบกันไม่เล้าหรือนะครับกับรูเบนอโมริม ขอบคุณทุกการติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกช่องทางออนไลน์ของเด็กผีที่รักแห่งนี้ด้วยครับ